ไม่ต้องตามหาหมึกกรุบกันอีกต่อไปครับ จะพาทำหมึกกรุบหมาล่ากินเองได้ง่ายๆครับ รสชาติเผ็ดร้อนและที่สำคัญนะครับ คนกินเจเนี่ยกินได้ด้วย จะเป็นยังไงไปดูสูตรกันเลยครับ กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลกินเจ Amazing J Fest ทู Light the Town Up วันที่ สามถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จุฬาซอย ห้า ที่เดิมครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสหม่าล่ากันก่อนนะ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันพืช เครื่องตุ๋นยาจีน ชวงเจีย พริกขี้หนูแห้ง พริกหม่าล่า และน้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาปรุงรสกันต่อ ใส่น้ำปลาเจ ซอสเห็ดหอม เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาครับ น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันจนเป็นซอสหม่าล่าแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกรองซอสออกแต่เอาน้ำไว้นะครับ และเราเนี่ยจะพักซอสทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นบุกกันต่อเลยครับ ตั้งหม้อน้ำให้เดือด ใส่เส้นบุกลงไปลวกสัก หนึ่งถึงสอง นาทีครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำไปพักในน้ำเย็นจัดนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเส้นของเราเนี่ยกรอบเด้งกรุบๆแบบนี้เลยครับ พอเส้นบุกของเราหายร้อนแล้วนะครับ เราจะนำซอสที่เราพักทิ้งไว้เนี่ยมาเทและคลุกเคล้าให้ซอสเนี่ยเคลือบเส้นบุกของเราจนทั่วนะครับ สีตอนนี้นะครับคือแซ่บมาก จากนั้นเราจะโรยงาขาวเพื่อเพิ่มความน่ากินอีกนิดนะ นี่ได้แล้วครับ หมึกกรุบหม่าล่าเด้งๆกรอบๆ กินเล่นว่าฟินแล้ว เอาไปกินคู่กับเมนูอื่นๆเนี่ยยิ่งฟินจนหยุดไม่ได้เลยครับ